โอเคนะครับผมสำหรับบทเรียนที่ 3 ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเรื่องระบบของหัวใจหรือค่าพลังชีวิตกันนะครับ ซึ่งระบบค่าพลังชีวิตนั้นก็เป็นพื้นฐานของตัวเกมอยู่แล้วที่มันต้องมีเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกัน อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำระบบหัวใจเนี่ยตัว player ของเราตอนเนี้ย รู้ไหมว่าตัว player เราอะมันยังไม่มีหัวใจนะ มันยังไม่มีหลอดค่าพลังชีวิต เพราะงั้นเราต้องมาสร้างพลังชีวิตให้ตัว player ของเราก่อน ซึ่งเราให้เรานะครับคลิกมาที่ player นะครับ นี่แล้วกดไอ้ตรงนี้ครับ instance variable ตรงนี้นะครับ ให้คลิกไป แล้วก็คลิกบวกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือนการสร้างตัวแปรเนาะว่ามันจะมีตัวแปรหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถสร้างได้โดยจะใช้เป็นตัวเลขอะไรพวกนี้นะครับ ใช้เป็นตัวเลขก็ได้หรือเป็นเทคก็ได้อย่างนี้เนาะโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับผมเป็น HP ก็คือเลือดของ player และไอ้ตรงนี้จะเป็นเลขที่เราจะใส่ลงไปนะครับ สมมติว่าผมอยากได้เลือดของ player 5 เราก็ใส่ 5 อยากได้ 3 เราก็ใส่ 3 นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะใส่เลือด player ไปสัก 3 ดูแล้วกันเนาะ แล้วกดโอเคครับผม กดกากบาทออกได้ นี่เห็นไหมมันจะโชว์ตรงนี้ว่า HP ของ player เนี่ยตอนนี้มีอยู่ 3 แล้วถ้างั้นต่อไปเราจะมาทำเป็นเหมือนแบบหัวใจโชว์ครับของผมว่าตอนนี้ player ของเรามีหัวใจอยู่กี่ดวง หรือมีหลอดเลือดอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นระบบหัวใจเนาะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปหารูปที่ Google กันเลยนะครับผม ให้เราเข้ามา Google นะครับ และให้พิมพ์คำว่า heart หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คนนะครับผม ของผมจะเป็น heart pixel png นี่ที่ผมจะหาเนาะ png ก็คือภาพที่เป็น background แบบใสๆไม่มี background ครับ เป็นภาพที่ไม่มี background เราก็ต้องเลือกดูให้ดีๆด้วยนะ ว่าอันไหนที่เป็นภาพที่ไม่มี background ของจริง หรือบางคนจะพิมพ์ไปแค่ว่า heart pixel แค่นี้ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะอยากได้แบบไม่ใช่ pixel แล้วก็ heart เฉยๆ แล้วเราก็มาลองเลือกดู อ่ะ อันนี้มีหัวใจคนจริงด้วยไม่เอาหรอก โอเค เราก็มาลองเลือกดูนะครับผม นี่ก็จะหาเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะหาเป็นแบบทีละอันทีละดวงแบบนี้ก็ได้นะครับผม มันก็ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยว่าหัวใจเนี่ยเราก็ทำเองขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยมีแบบหนึ่งดวงเนี้ยเราก็สามารถทำให้มันมีหลายๆดวงได้นะ โอเค สมมติว่าผมจะเอาหัวใจของอันนี้แล้วกัน คลิกขวา save นี่เลยเนาะ อันนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำให้เจ้าหัวใจหนึ่งดวงนี้เปลี่ยนเป็น3ดวงให้เท่ากับหัวใจที่ player ของผมได้ตั้งค่าเอาไว้เนาะ ให้เรา พิมพ์เข้าไปคำว่า powerpoint นะครับ กดไปเลย powerpoint powerpoint สามารถทำได้นะ เผื่อหลายคนไม่รู้ ให้กดสร้างครับผม สร้างหน้าเปล่าขึ้นมา ลบออกให้หมดนะครับ โอเค ลบออกอย่างนี้ แล้วเราก็ มานี้นี่ ลากรูปมาใส่ใน powerpoint ของเราเลย อย่างนี้ เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหม มันจะมีรูป background อยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถลบได้โดยใช้ powerpoint ลบได้นะครับ เราก็เนี่ยค่อยๆมานั่งลบอย่างเงี้ย มันสามารถลบได้เนาะ powerpoint อะ เผื่อหลายคนไม่รู้นะ powerpoint สามารถลบ background อย่างนี้ได้นะครับ สำหรับคนแบบโหลดมาแล้วเอ้ยผมอยากได้ภาพนี้จริงๆอะแต่ว่ามันมีภาพ background ติดหลังอะPowerPoint สามารถลบได้ แต่มันก็จะช่วยได้ไม่สุดเท่าไหร่อะเนาะ โอเค สมมติว่าผมเอาประมาณนี้เนาะแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม background ข้างหลังมันจะหายไปแล้ว จะเหลือแค่นี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น3ดวงติดๆกันเนาะ โอเค อันนี้1ดวง เอาไว้ตรงนี้ Ctrl C Ctrl V ครับ อันนี้2ดวง เอาไว้ห่างประมาณนี้ วางอีกรอบหนึ่ง3ดวงนะครับ นี่เว้นห่างเท่าๆกัน ให้มันจัด อันนี้คือนี่3ดวงที่ผมต้องการเนาะ โอเค หลังจากที่เราได้มาแล้วครับ ให้เรากด Ctrl A นะครับ ก็คือคุมทั้งหมดอะเราเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวาไปที่รูปนะครับ รูปใดรูปหนึ่ง แล้วก็ให้เราไปที่ Save as Picture นะครับ เราก็เลือกที่วางของผมคือมีอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ผมจะทำใหม่ เพราะอันนี้ ทำไว้เยอะเกินเนาะ ผมจะเอาไว้ในหน้าเดสก์ท็อปแล้วกันเนาะ จะได้หาง่ายๆด้วย โอเค หลังจากที่เรา save as ไปแล้วนี่มันจะได้มาเป็นรูปนี้ เป็นรูปหัวใจที่ข้างหลังไม่มีอะไรโล่งๆนี้เนาะ หลังจากได้มาแล้วนะครับผม เราก็ลากเอามาใส่ในเกมของเรา เอามาใส่ในเกม ปรับนิดนึง โอเค เราสามารถกด shift ได้นะครับ เพื่อว่าเนี่ยมันจะล็อกไงว่าขนาดเท่านี้แต่แค่เอาขนาดลดลงเฉยๆไม่ใช่ว่าเนี่ย มันจะบีบอะไรงั้น เราไม่เอา เรากด shift แล้ว ลากได้ นะครับ มันจะล็อกขนาดของมัน แค่ว่ามันจะย่อให้เล็กลงเฉยๆเนาะ โอเค ผมจะเอามาใส่เอ้ย นี่ ผมจะเอามาใส่ประมาณอยู่ตรง นี่ประมาณตรงนี้นะครับที่ผมจะเอาไว้ โอเค เท่านี้เราก็ได้หัวใจมาแล้ว แต่ว่าเฮ้ย <laughs> มันใหญ่เกินแป๊บนึง ปึ๊บประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากได้แล้ว <laughs> หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับผม ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ย มันจะมี 3 ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำให้แอนิเมชัน มันแบบคล้ายๆว่ามันลดลงไปจนเหลือ0เมื่อเราโดน damage ใช่ไหมหัวใจมันก็จะลดใช่ไหมครับ นั่นแหละเราจะมาทำอย่างนั้นกัน เราต้อง ทำการ Copy มันนะครับ Duplicate ตรงนี้ก็ได้ครับ Duplicate เอา โอเค ให้มันได้ 4 อันนะ 0 1 2 3 4 ไอ้ตรงเลขข้างล่างจะเป็นเลขที่หัวใจเราต้องการนะครับ 0 ก็คือไม่มีหัวใจ 1 เหลือหัวใจ 1 ดวง 2 เหลือหัวใจ 2 ดวงอย่างนี้เนาะ แล้วก็โอเค เราก็จะมาทำการค่อยๆลบหัวใจออกนะครับ เนี่ยมา 2 ตอนนี้แต่หัวใจยังมี 3 ดวง เราก็ลบออกไป 1 ดวง ปรับไซส์ก่อนเพื่อความรวดเร็ว โอเค นี่ เหลือ 2 โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหลือ 1 อันนี้ก็จะไม่มีหัวใจนะครับ 0 ก็ไม่มีหัวใจแล้ว หัวใจหมด พร้อมตาย โอเค เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย เราลองคลิกดู โอเค มันก็จะหมด ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะ ซึ่งเนี่ยถือว่าถูกแล้ว มันจะไม่ขึ้นนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะมาทำการเขียนโค้ดเกี่ยวกับอันนี้กันนะครับ เขียนโค้ดเกี่ยวกับการลดหัวใจ ให้เราคลิกไปที่ Event Sheet นะครับผม ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนอะไรดีๆก่อนเนาะ ให้เราคลิกขวานะครับผม ให้เราคลิกขวาตรงหน้าเปล่าๆตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ คลิกขวา นี่เราจะเห็น add group ใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ไปให้เรากดไป ตรงนี้ผมจะเขียนว่า player นะ คือตัวละครของเรานะครับ player หรือ character แล้วแต่ทุกคน โอเค นี่มันจะได้มาเป็นหน้าอย่างนี้เนาะ ให้เราเอามาบนสุด โอเค แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ ให้เรา Ctrl A เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเนาะ แล้วลากอย่างเนี้ยเข้ามา เฮ้ย แป๊บนึง โอเค ลากเข้ามาอย่างนี้ นี่เห็นไหม มันจะเป็นกรุ๊ปของมันแล้ว ซึ่งจะสะดวกกับการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมได้มันจะเพิ่มความสะดวกให้กับการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมเรานะครับ เราจะไม่ต้องแบบมาเลื่อนยาวๆเพื่อหาทีละโค้ดทีละโค้ดอะไรอย่างนี้เนาะ เรากดปิดตรงนี้ไปเลย นี่ มันก็จะเห็นแค่นี้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำหัวใจเราต่อกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ add group อีกอันหนึ่งก่อน HP โอเค แล้วก็วิธีการที่ทำหัวใจเรานะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามา add event ก่อนนะครับ add event แล้วก็ system everything Every tick นะครับ แล้วก็ add action นะ add action ก็คือเดี๋ยวเราจะเพิ่มการกระทำของมันเนาะ มันจะประมาณว่าทุกๆ ครั้ง ทุกๆเวลาตัวของ picture หรือก็คือ HP ของเรานะ picture นี่คือ HP นะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ เราสามารถมาเปลี่ยนอยู่ข้างๆตรงนี้ได้นะครับ นี่มาเปลี่ยนชื่อก่อน เดี๋ยวลง HP โอเค เราเปลี่ยนแล้ว add action every tick HP ของเราจะ set frame นะครับ คราวนี้เราจะใช้ set frame นะ เพราะว่าเป็นการลดหัวใจตรงตัวละเฟรมตัวแต่ละเฟรมตรงนั้นนะครับ set frame ปุ๊บ ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้มันเป็นเลข0เราจะทำไง นี่ข้างบนของมันมันจะมีตัวนี้อยู่ นี่มันจะมีตัว object ของเราอยู่ ให้เราสามารถคลิกได้นะครับ ให้เราหาตัว character ของเรา หรือตัว player ของเรานะครับ ดับเบิลคลิกไปที่มัน แล้วเลื่อนหาคำว่า HP ที่เราพิมพ์เอาไว้เนาะ เลื่อนหาคำว่า HP ที่เราพิมพ์เอาไว้ ให้เราทำการดับเบิลคลิกอีกทีนึง นี่มันจะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกด done ไป โอเค นี่คือเสร็จแล้วนะ มันจะตรงโค้ดตรงนี้มันจะอ่านได้ประมาณว่า ทุกๆ ครั้ง ทุกๆ ตลอดเวลาตัว HP นั้นจะทำการ run animation frame ของ HP ของตัวฮีโร่ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองรันดูกัน ตรงนี้มันจะยังไม่เห็นนะครับ แต่พอถ้าเรารันปุ๊บ นี่ มันจะมีค่าหัวใจโชว์มา มันจะมีค่าหัวใจโชว์มา3นะ อย่างนี้นะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนทำอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็คือ ถ้าเราตกพื้นนะครับ จะให้มัน spawn มาที่ตรงนี้ จะ spawn มาตรงจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ และลดหัวใจไปด้วย และตัวละครของเราจะมีการกระพริบนะ ซึ่งการที่จะทำให้แบบเวลาเราเจ็บอ่ะ มันจะมีกระพริบใช่ไหมล่ะ ตามเกมต่างๆที่เราเคยเล่น อันนี้ก็ทำได้ เดี๋ยวเรามาทำใส่ตัวละครกระพริบกันก่อนนะครับ โอเค ให้เราทำการดับเบิลคลิกไปนะครับผม ดับเบิลเอ้ยไม่ใช่ดับเบิลคลิก คลิกขวาที่ตรง player ของเรานะครับ Behavior นะครับผม กดที่บวกครับผม Flash นี่ ตรงนี้ให้เรากด add เข้าไป กดออกได้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างเหมือน ตัวที่เวลาเราตกแล้วเราจะเสีย damage เนาะ โอเค ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกที่จอว่างๆ กดที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งครับ เลือกไปอ๋อใช่ ผมลืมแยกเฟแยกไอ้ layer เดี๋ยวผมไปแยกด้วย โอเค เดี๋ยวผมค่อยแยกนะครับ โอเค ตรงนี้เราจะทำเป็นพื้นที่กากบาทสีแดง ใหญ่ๆหน่อย อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะเอาเป็นรูปก็ได้หรือไม่มีรูปก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราสามารถซ่อนมันได้นะครับ แต่อันนี้จะให้ทุกคนรู้ก่อนว่าเราทำงี้ โอเค นี่ผมจะเอาไว้ประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยืดมาอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สั่งตายแล้วทางนั้นอะสำหรับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตย้าย layer ก่อน add layer ใหม่ก่อน layer HP ผมลืมไปเลยนะเนี่ย เราก็คลิกตรงนี้ครับ name HP ตรงนี้ย้าย layer ไปที่ HP โอเค เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ก็จะย้ายมาที่ ผมจะย้ายมาที่บล็อกแล้วกันเนาะ โอเค นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สั่งตายของเรา ซึ่งเราสามารถ นี่ เห็นตรงนี้ไหมครับ visibility ตรงนี้นะครับผม ให้เราเปลี่ยนเป็น invisible ตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้อาจจะลิ้นพันหรืออะไรหน่อย หรือสำเนียงไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ได้เชี่ยวชาญมาก โอเค เรากดตรงนี้คือมันจะซ่อนแล้วนะ เข้าไปในเกมอ่ะเราจะไม่เห็นมันนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้เราจะเห็นอยู่เพื่อที่เราอ่ะจะได้สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขมันได้เนาะ โอเค เราก็จะมาเขียนโค้ดกันนะครับผม โค้ดตรง HP ของเราจะ คราวนี้เราจะ add event เมื่อเราตกลงไปเนี่ย เราตกลงมาช่องเนี้ย เราจะเจ็บ เราจะเสีย HP เป็น1ก่อน และเราอ่ะจะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้จุดเกิด ซึ่งเราจะต้องจำจุดของ position ไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะขอ copy position ไว้ก่อนเลยแล้วกันตรงนี้ โอเค มาเราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรม เราจะมาเริ่มกันเลย แล้วก็เราจะมาที่ add event นะครับผม ตัว player นี่ ชนกับตัวของ sprite นะครับ done เมื่อ player ชนกับตัวบล็อกอันนี้ ตัวของ player จะ subtract from HP ไป 1 และตัวของ player นั้นจะ set position นะครับ มาที่ 96 นะครับ 832 และก็จำได้ไหมว่าเราใส่แฟลชไว้นะครับ เวลาเราเจ็บแล้วเราจะมีแฟลชขึ้น เราก็จะมาใส่ด้วย และตัว player จะมีแฟลชซึ่งตรงนี้จะเป็นระยะเวลาของแฟลชนะครับผม ซึ่งเราก็ยังไม่ต้องใส่ใจอะไรมาก เอาประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอเค กด done ไป แล้วเราจะมาลองเริ่มดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเค เราลองเดินตกดูนะครับ ชึบ นี่ เห็นไหม HP จะลดลง 1 ตัว player จะมาอยู่ตรงนี้ เดินไปอีก ตกอีก เนี่ย เราจะมีแฟลชด้วย แล้วก็วาร์ปมาอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ HP เราก็ลดด้วย เดินตกอีกหนึ่งชึบ หมดแล้ว อันนี้ก็คือตัว player ของเรา HP หมดแล้ว แต่สังเกตว่าตัว player ยังไม่ตายเนาะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำให้ player ของเราตายกันนะครับ ซึ่งวิธีการนั้นก็จะเป็น ตัวเราจะมา add event กันนะครับผม add event ตัว player นะครับผม แล้วก็จะ compat inevitable นะครับผม ถ้า HP เหลือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ จะ add action ให้ตัว player นั้น นี่ destroy นะครับ เรามาลองดูกันว่าจะได้ไหมลดลงไป 1 เหลือ 2 เหลือ 1 อ่ะ โอเค นี่จะหายไปแล้วครับผม จะหายไปแล้วตัว player แล้วก็หัวใจเราจะหายไปแล้ว โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ ค่าหัวใจระบบหัวใจของเกมนะครับ ผมเดี๋ยวบทเรียนนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้แค่นี้กันก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับผมจะสอนเป็นเกี่ยวกับการปามีดหรือยิงปืนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวในเกมเดี๋ยวผมจะใช้คำว่าปามีดเนาะเพราะว่าตัวผมเป็นเหมือนนินจา เดี๋ยวจะใช้เป็นการปามีดแทน โอเคครับผม ก็สำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวบทเรียนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ